สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจมะตูมโพสต์ภาพล่าสุดเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับดีเจมะตูมเตชินนักแสดงพิธีกรชื่อดังมะตูมนั่นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีนิสัยที่น่ารักเข้ากับคนได้ง่ายทุกวันนี้มีแฟนคลับติดตามผลงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแต่งานนี้บอกเลยครับว่าเกือบดราม่าเพราะตอนแรกมะตูมโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าใครฉีดซิโนฟาร์มแล้วบ้างเป็นไงบ้างอะคะแล้วพอวันรุ่งขึ้นมะตูมก็โพสต์ภาพที่ตัวเองกำลังฉีดวัคซีนโดยมะตูมระบุว่าไม่ร้องเลยครับผมเก่งมากๆ #ซิโนฟาร์มงานนี้เลยทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่าทำไมมะตูมถึงได้คิวฉีดวัคซีนเร็วขนาดนี้เพิ่งโพสต์หาข้อมูลเมื่อวานเองไปลงทะเบียนตอนไหนกันโดยมีการระบุว่าทำไมเพิ่งเห็นคุณมะตูมโพสต์สอบถามเรื่องวัคซีนเมื่อวานนี้ได้ฉีดไวจังลงทะเบียนเมื่อไหร่คะซึ่งเรื่องนี้ทางมะตูมก็ได้รีบออกมาชี้แจงอย่างไวเลยว่าทางบริษัทเป็นคนจัดหามาให้โดยมีการระบุว่าบริษัทมะตูมจัดหาทำตามขั้นตอนไว้นานแล้วครับที่ตั้งคำถามเมื่อวานเพราะมีบางกลุ่มได้ฉีดก่อนและคิวฉีดตูมวันนี้เลยแค่อยากถามอาการเบื้องต้นว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรบ้างครับไม่ดราม่านะโดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะบริษัทหนูไม่จองไว้แบบนี้บ้างเลยถ้ามีบริษัทไหนสามารถรับเข้าร่วมลงชื่อได้รบกวนแนะนำหน่อยนะคะทุกท่านอีกท่านบอกว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยเลยค่ะเพราะเขาเป็นผู้จัดสรรวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มนะคะอีกท่านบอกว่าหลายบริษัทก็เริ่มได้คิวฉีดแล้วนะคะบริษัทเราก็ได้คิว 5-6 กรกฎาคมนี้ค่ะอีกท่านบอกว่าใช่ค่ะระยะแรกเป็นของหน่วยงานส่วนประชาชนทั่วไปรอกลางเดือนเพจจะแจ้งมาค่ะยินดีด้วยนะคะเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ